ໂອ້ ໂອ້ ເບິ່ງນີ້ ຕຳໄຂ່ເດີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ມາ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  ມາກິນນຳພຸດເດີ້ ໂອ້ຍ ນີ້ ເອົາຕອນໄຂ່ເລີຍ ກັບມະເຂືອນີ້ ຕອນໃຫຍ່ໆເລີຍນີ້ ໂອ້ຍ ແຊບແຮງ ສູດນີ້ນະ ໃຜເຮັດກໍແຊບເບິດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາກໍຍັງບໍ່ເອີ້ນກິນພຸ້ນນະ ເອີ ແລ້ວຄລິບນີ້ຄຳພຸດກໍຈະມາເລາະຕອບເມັ້ນເດີ້ ທີ່ เอฟ ซี ทุกคนถามมานะ ว่าคำพุดบวชให้หยังอะนะ อืม อืม อันที่จริงแล้วคำพุดหันบวชให้แม่ย่า บวชส่งสการ แต่บ่ได้บวชเฮียนนะเด้อ ที่ดูคลิปหั้นนะแหละ มันคือคอนเทนต์ จริงๆ ที่จริงแล้วคำพุดหันบวชให้แม่ย่า แม่ย่าของพุดหันเสีย หรือว่าแม่เฒ่าของพุดหันนะ อืม นี่ ต้นปลาแดกนะ ไผมักจิกต้นปลาแดกนะ มาจิกนำพุดเด้อ นี่ <coughs> โอ้ย นะ คำใหญ่เลย อืม มาแซ่บๆ ตำไข่นี่ คำพุดเฮ็ดเองกับมือเลยนี่ ทั้งต้มไข่ แล้วก็ปอกไข่ แล้วก็ตำเครื่องมา แล้วก็มาโรยซะนี่ โอ้ย อืม ก็กินคนเดียวแหละ คำตาก็บ่อยู่ คำตาหันไปปั่นข้าวช่วยแม่อยู่บ้านพุ่น ไอ้สะขาดกะไปเอาลูก บ่ให้มากินนำจักคน ก็ดีแล้ว กินคนเดียวน่ะ จะบ่มีไผญาติตอน อืม ตำบักเล่น อืม อืม แซ่บแซ่บ โอ้ย อันนี้มะเขือ ผักนี่ เหมือนผักอย่างว่าผักอันนี้ หูแหละแต่ก็แซ่บไปนี่ ผัก โอ้ย ผักแซ่บๆสูตรนี่นะอืม